โอ้ย เห็นนั่งไหม ไม่เคยเจอกันเลยโอ้ย มันคิดถึงกันมานาน <laughs> เอ้ย อ่ะนั่งนะ โอเคโอ้ยเมเลย <laughs> เอาหน่อยวันนี้ ครับผม วันนี้ก็ กลับมาพบกับผม หนึ่งมุมหนึ่งฟาร์มในคลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระกับผมหนึ่งมุมหนึ่งฟาร์มครับผม ก็ ไม่เยินเยอะเลยวันนี้เอาเขาเรื่องเลยเพราะว่า จะเปลี่ยนจากนั้น <laughs> จากดิบๆง่ายๆเป็นนานๆเจอกันทีละ <laughs> อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนะครับผม ยังสไตล์เดิม พยายามต้องฟังเอา <laughs> ก็คือจากเรื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าบางแก้วมันเป็นหมา พันธุ์ผสม พันธุ์ผสมเพราะอะไรก็คือหมาบางแก้วเนี่ยตามมาในโลกเนี่ยมันจะมีสองสายพันธุ์ที่ว่าสายพันธุ์หลักๆก็คือพันธุ์ pure breed ก็คือพันธุ์แท้พันธุ์แท้ดั้งเดิมยังมาล่างอานเราเนี่ยเขาเรียกพันธุ์แท้ก็คือเป็นเขาเรียก pure breed แต่ว่ายังบางแก้วเนี่ยคือมา crossbreed ก็คือมาพันธุ์ผสม ตามตำราตามตำนานที่เขาก็บอกว่าบางแก้วเราเนี่ยเกิดจากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่าง มาบ้านที่หลวงปู่มากท่านเลี้ยงไว้สี ในนั้นเขาบอกสีดำไปผสมกับมาใน ก็คือมาในที่ว่ามันอยู่ในบริเวณวัด เฮ้ยบริเวณวัดบางแก้ว ในสมัยหลวงปู่มาก ก็พอมันผสมไปแล้วมันก็เกิดการหลอมแล้วก็อยู่ ในเกาะในวัดจนมันเกิดการผสมในกันเองจนเป็นหมาพันธุ์แท้แหละ เป็นหมาพันธุ์แท้สายพันธุ์แท้พันธุ์หนึ่งไอ้พันธุ์แท้ในขั้นมันแต่พันธุ์คำว่าพันธุ์แท้ก็คือเกิดจากการผสมจนเป็นหมาพันธุ์แท้จนเป็นหมาสีด่างเป็นหมาซองซี่เป็นหมาสามสีอะไรแบบเนี้ยโดยมีสีขาวเป็นสีพื้นมีสีลายสีดำสีน้ำตาลสีเทาแล้วแต่ตัวที่เรานั่นกันขึ้นมา ดังนั้นไอ้คำว่าหมาพันธุ์ผสมเนี่ยมันก็เลยมีความหลากหลายดังนั้นบางคนที่ผมพ่อคราวที่แล้วผมถามว่าอย่าไปถามว่าหมาพันธุ์แท้ไหมเนี่ยหมาแท้หมาบางแก้วแท้ 100% ไหมคือเพราะว่าเป็นหมาพันธุ์ผสมปั๊บเนี่ยมันจะไม่มีคำว่า 100% ดังนั้นตัวนั้นมีความเป็นยังไงตัวนี้มีความแต่ละตัวก็จะมีความหลากหลายกันไป แต่ที่ผมบอกก็คือทุกวันเนี่ยหมาบางแก้วมันได้รับบรรจุเป็นหมาพันธุ์แท้ของโลกของได้รับการบรรจุของ FCI ดังนั้นคำว่าหมาพันธุ์ผสมจนเป็นหมาจนมีเป็นพันธุ์แท้เป็นพันธุ์เป็นมีมาตรฐานที่ชัดเจนเนี่ยก็คือการที่ทำให้เป็นหมาพันธุ์เจเป็นจนเป็นบางแก้วก็คือ มันจะมีมาตรฐานที่ชัดเจน เราต้องอ้างอิงจากมาตรฐานเพราะอ้างอิงจากมาตรฐานพ่อแม่พันธุ์ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษได้มาตรฐานไอ้ลูกหมาที่นี่เราก็มาดูดิว่าไอ้ลูกหมาตัวนั้น หมาจากไอ้เราบรรพบุรุษเนี่ยมันมีการถ่ายทอดมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตอนเด็กๆมันเป็นยังไงตอนโตมันขึ้นเป็นยังไง มันก็จะเป็นลักษณะพนัน นั่นก็คือ ถามว่าบางแก้วเป็นหมาพันธุ์แท้แท้ครับ แต่ว่ามันเกิดจากการผสมข้ามพันธุ์มาจนเป็นเขาเรียกว่าเกิดเป็นหมาพันธุ์แท้ที่เกิดจากการผสมข้ามพันธุ์ก็คือดั้งแต่ดั้งเดิมนะดังนั้นมันก็เลยไม่อยู่ในระบบของไอหมาที่เขาเรียกว่า pure breed หมา pure breed ก็คือหมาที่มันมีลักษณะดั้งเดิมมาตั้งแต่ต้นไม่มีการผสมข้ามพันธุ์ผสมกันในพันธุ์ของมันอย่างเดียวอย่างไทยลังอานเนี่ย เรายกตัวอย่างง่ายๆไทยลังอานในเมืองนอกก็มีเยอะแยะ golden retriever หรือ golden นี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ golden ลาบราดอร์นี่พวกนี้ก็ pure breed นะบอดูจากลักษณะ ทางกายภาพแต่พวกหมาพันธุ์ผสมก็คือพวกเยอรมันเชฟเพิร์ดพวกโดเบอร์แมนพวกรอตไวเลอร์อะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นหมาพันธุ์ผสมนะ ก็คือเขาก็ mix อะเหมือนถ้า mix แต่ว่าอย่างบางแก้วเนี่ยมันไม่ได้มันตามตำราหรือตามตำนานที่กล่าวมาเนี่ยมันไม่ได้เจตนาผสม ไม่ได้มีใคร เจตนาผสมหรือว่าพัฒนาสายพันธุ์มาโดยเจตนา มันเกิดโดยธรรมชาติ เกิดโดยการ mutation เกิดโดยการผ่าเราแล้วว่าไงคือ มันเราจะไปทำเอามา ในมาผสมก็มาบ้านให้ออก มันก็ไม่ได้ มันก็โอกาสยากมันเป็นมาบางตัวหรือมีปริมาณน้อยเท่านั้นที่มันไปผสมแล้วมันเกิดขึ้นมา แล้วมันหลอมรวมถูกพัฒนามาเป็น นับผมว่าเกือบ100 ปีนะลองในยุคหลวงปู่มาก็ ใกล้เคียงแล้วแหละ ที่ว่ามันมีการพัฒนาการมีการหลอมรวมจนมันเป็นหมาพันธุ์แท้เป็นหมาลักษณะที่มีลักษณะเฉพาะตัวของมัน ดังนั้นเพราะมันเป็นลักษณะเฉพาะตัวทีนี้ที่ผมก็บอกอะการเลือกหาการดูเราก็ต้องดูแหละทีเนี้ย ว่าไอ้มาที่เราต้องการ เราชอบแบบไหนชอบสีอะไร เพราะว่าบางแก้วมีความหลากหลาย บางแก้วตั้งก็ จากประสบการณ์โดยส่วนตัวของผม บางแก้วไม่เคยเหมือนกันเลย บางแก้วมีความแตกต่างหลากหลายของแต่ละตัวมันเอง มีแค่คล้ายๆอ่ะสีน้ำตาลกับลักษณะนี้ สีเทาก็ลักษณะนี้ สีดำก็ลักษณะนี้ แล้วแต่เราก็ดูว่าเราชอบลักษณะไหน แล้วก็ค่อยไปหาเลือก แล้วก็เหมือนที่ผมบอกอ่ะก็คือไปดูให้ดีศึกษาก่อน อย่าไปถามเขาเพราะว่าการถามนำมาซึ่งความผิดพลาด อย่างที่บางทีคนก็มาถามผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเอาสองครับมันเนี่ยขาวเนี่ย บางแก้วเขาเจ้าของว่าบางแก้วก็บางเขาถูกหลอกมา เขาไปซื้อตามตลาดนัดเขาไปได้มา คนก็บอกบางแก้ว เขาก็คิดว่าไอ้ที่เขานี่อยู่อะบางแก้ว <laughs> ครับพอใครถามพันธุ์อะไรบางแก้วแต่พอเราไปดูเราต้องเอามาตรฐานบางแก้วไปเปรียบเทียบเราดูว่าไอ้มาตัวนั้นอ่ะมันใช่บางแก้วไหม ถ้ามันไม่ใช่หรือมันไม่มีลักษณะมันก็คือไม่ใช่ แต่ว่าพอข่าวมันออกว่าบางแก้วบางแก้วมันก็เลยได้ชื่อเสียไปตลอด เอาละครับผมนั่นแหละคลิปนี้ก็สั้นๆเพราะว่าที่ผมบอกแล้วอ่ะทุกวันนี้จะพยายามทำสั้นๆแต่ให้มันกระทัดรัดส่วนมันจะดีหรือไม่ดีหรือไม่นานคอมเมนต์ได้เลยครับหรือจะถามอะไรสงสัยว่ายังไงคอมเมนต์มาเลยแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเดี๋ยวรอบหน้าจะพูดเรื่องอะไรคอยติดตามกันนะครับผมครับผมสวัสดีครับ เอ้ย เนี่ยอย่างของผมเนี่ยก็ยังมีเจอเนี่ยสีหน้าก็ยังมีเห็นบ่อยๆอย่างในคลิปพี่วิลลี่ก็เจอ รุ่นนั่นเจอรุ่นนี้มามีอีกนั่นมันจะมีแมงมันจะมีลูกคนนี้ เราก็ตามลาเกามันมีตามลาไม้เขาตัดออกไอ้สีหน้าจมูกแดงเนี่ยพวกเนี้ยนะเนี่ยหมาฝรั่งมันเนี่ยมันไม่ได้ผสมก็มาอะไรเลยในสายเลือดบรรพบุรุษก็ไม่มี อย่างน้อยที่อยู่กับผมเนี่ยกับ10 generation มันก็ไม่มี <laughs> มันก็ไม่มีมาสายพันธุ์อื่นแต่ว่ามันก็ย้อนกลับไปออกของมันหมาดังนั้นเราก็ทำความเข้าใจแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยเราต้องคัดพันธุ์ให้มันสวยยังไงเราก็ต้องไม่เอากลับมาทำพันธุ์ใหม่มีบางคนเอาไปเลี้ยงเราสวยมากก็มี แต่ว่าเราก็ไม่แนะนำเสนอไม่แนะนำให้เขาไปทำพันธุ์ต่อเพราะพวกนี้ผมจะไม่ออกใบพันธุ์ประวัติจากสมาคมเลย ครับผมเนี่ย ไอ้มาที่มันดีๆแล้วก็เอามาทำต่ออะไรแบบเนี้ย ก็ขัดพันกันไปเรื่อย ใครสนใจยังไงก็หรือมีคำถามยังไงก็ ทักทายมาได้เลยครับผมครับผม โอ้ขาแข้งยกแทบไม่ไหว